สนับสนุนโดย Toyota Yaris
เราอยู่กับ 10 แบรนด์นี้มาเป็นเวลาเกือบ 3 เดือน เราค่อนข้างจะผูกพัน ได้เข้ามาในโครงการ Vogue Who's on Next เนี่ยถือว่าเขาเป็นผู้ชนะนะครับ เนื่องจากว่าเขาได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ อย่างนะครับ บางคนก็นำคำแนะนำทั้งหมดนี้เนี่ยไปปฏิบัติเป็นแผนการธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นการดี เราอยากจะเห็นแบรนด์พวกนี้เนี่ยในอนาคตเป็นแบรนด์ที่อยู่ในธุรกิจแฟชั่น แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำธุรกิจแฟชั่นได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีกำไรมากขึ้น
คือ move มา move พร้อมกันนะฮะแต่ว่าให้มัน free spirit หน่อยให้มันเป็น identity ของตนแต่ละคนเป็นดีไซเนอร์ไง
วันนี้มาดูเขาซ้อมไฟเสียง Lighting and Sound ครับ คือทุกอย่างการ decoration ทุกอย่างต้องให้มันเรียบร้อยสมบูรณ์ก่อนโชว์จริงนะครับ
ครับคอลเลกชันนี้มีชื่อว่า Unblossom the Skin ครับ เล่นการพ้องเสียงระหว่างคำว่า skin ที่แปลว่าผิวหนังกับว่าสกรีนที่แปลว่ากลุ่มของเส้นที่มาถักทอกันนะครับ
ครับก็แค่มันเป็นการเดินทางมาจุดเริ่มต้นนะครับ ต่อไปนี้ก็ลองติดตามผลงานของแบรนด์ดีต่อไปนะครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
วันนี้ก็อยากจะให้แขกที่มาร่วมชมงานแฟชั่นโชว์เนี่ยชอบคอลเลกชันใหม่ของคอนซีซึ่งเรานำเสนอความเรียบหรูตามแบบฉบับของยุคปี 70 นะครับ
สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเราอยากให้คนดูเนี่ยคือแบบว่าเกิดความเซอร์ไพรส์
ก็มีเรื่องรองเท้าผมเหมือนรองเท้าผมไม่พอกับนางแบบ แล้วก็อันที่เตรียมมาก็ใส่ไม่ได้
มีแก้ปรับชุดนิดหน่อยนะฮะ ทุกๆอย่างค่อนข้างลงตัว ก็ตื่นเต้นครับ ตอนนี้รอดูนางแบบใส่ชุดอีกครั้งพร้อมหน้าผมฮะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีราบรื่นและคนดูชอบครับ
คือโชว์มันเป็นทั้งหมดเป็นโชว์รวมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงหลักๆที่ใช้คือหน้าเป็น natural และใช้การเกลี่ยผิวให้มีสุขภาพที่ดีดูเป็นผิวฉ่ำน้ำนะฮะ มี moisturizer ใช้รองพื้นน้อยที่สุด ปัดขนตาน้อยที่สุด และจุดเด่นอีกอันนึงเนี่ยผมได้ใช้ตัว Product ของ MAC ซึ่งมันเป็น MAC ออนไลน์เป็น MAC Pro นะฮะ ในโชว์นี้มันมีนางแบบทั้งหมด 30 คนมันจะทำหมดมันจะดู plain ไป เพราะฉะนั้นสัญญาจะมี natural จะมีปากสีพีชบ้าง แล้วก็จะมีคนที่ special แค่อายไลเนอร์อย่างนี้ กับคนที่ปากแดง และคนที่ทั้งปากแดงและอายไลเนอร์ด้วยนะฮะโชว์มันจะได้มีความตื่นเต้นนะฮะ สำหรับนายแบบเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนายแบบเองเนี่ยมันไม่เหมือนกับการถ่ายละคร เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินแบบเนี่ยก็คือต้องการให้ ผิวมีรองพื้นน้อยที่สุดสำหรับผู้ชายจะได้ดูมีความเป็นผู้ชาย แล้วก็ แก้แค่จุดบกพร่องเขาคือจุดใต้ตารอยสิวนะฮะใช้มอยเจอไรเซอร์นะครับในการทำให้ผิวดูชุ่มฉ่ำ
เป็นโชว์ครั้งแรกในไทยของแบรนด์นะคะ เพราะเราตั้งใจทำกันมาก แล้วก็อยากให้สนุก อยากให้ enjoy ไปกับเรา หรือเหมือนแบบพอโชว์จบเสร็จแล้วอะค่ะ ก็แบบยังพูดถึงว่าแบบ เอ้ยแบรนด์นี้แบบพูดถึงแบรนด์เราอยู่อะค่ะ
คือปกติแล้วแฟชั่นโชว์เป็นอะไรที่แบบวุ่นวาย เวลาที่แบบนางแบบมาเปลี่ยนปั๊บมันมีเวลาเปลี่ยนประมาณแบบไม่ถึงแบบ1นาที เพราะมันจะมี styling บางอย่าง ซึ่งเราก็พยายามใส่เข้าไปอย่างที่บอกไปคือเพื่อให้มัน image ให้มันแบบให้มัน complete
อยากให้คนมาเยอะๆ เพราะว่าเราตั้งใจทำมากๆเลยแบบขอให้งานนี้เป็นคนมาดูแล้วแบบประทับใจกับสิ่งที่เราทำมากที่สุดค่ะ
พอใจค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแสงด้วย เพราะเมื่อคืนเราทำงานกันในเวลากลางคืน แล้วก็เราดูเรื่องแสงเงาแล้วมันสวยสวยมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่างานเริ่มสัก6:30เราก็ต้องลุ้นว่าต้องรอให้มืดแล้วจะเห็นมิติของมัน
คาดหวังของเราคือมันมีให้หวังอยู่อย่างเดียวปะ คือหวังว่าแพ้หรือหวังว่าชนะปะก็ต้องอยากชนะสิคะแหมมาถึงขนาดนี้แล้ว
Who on Next Show อันนี้นะครับมันอยู่ร่วมใน part ของ Vogue Fashion Night Out เราจะมีการเดินประกวดรอบ final สำหรับ 10 ท่าน ดู consider หลังจากที่ทำ plan การตลาด หลังจากที่เราได้ดู research หลังจากที่ได้เราเข้าไปช่วยเขาในการปรับ look หรือปรับมาวิธีการทำ Marketing Plan ทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมมา end result ณวันนี้ เป็นผลงานชิ้นที่เขาปรับมาของ Autumn Winter Collection ที่ทุกคนทำมาครับ ด้วยความที่ของพวกเรา3คนเป็น3แบรนด์ accessory พี่ตัดสินใจว่าพี่ไม่ให้เดินเป็นแฟชั่นโชว์เพราะเป็นแฟชั่นโชว์เนี่ยด้วยความที่มันไกล แล้วคนเวลาดูแฟชั่นโชว์เนี่ยเขาโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็น movement
ค่ะ
พี่ก็เลยตัดสินใจว่าทำตู้เป็นตู้ presentation ให้พวกหนู
โหอยากจะบอกว่าสุดยอดเลยค่ะ คือแบบมาตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็6 โมงเช้าเนี่ยฟ้าสว่างค่ะยังอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์อยู่เลยค่ะ แบบนั่งทำกับพื้นกันแบบคุณแม่เพื่อนพี่มาช่วยกันเต็มเลยค่ะ Display นี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบเราจินตนาการนะคะ ไปแบบดูดวงดาวต่างๆ ก็จะเห็นว่ามันจะเกิดจากจินตนาการเหมือนแบบจินตนาการเด็กคนหนึ่งที่ฟุ้งอะค่ะว่าไปดูอุ้ยมันมีแบบดาวต่างๆ มีเรื่องราวมากมายอยู่บนท้องฟ้าค่ะ เป็นการจินตนาการที่ออกมาผ่านแบบ display เนี้ยค่ะ
ราชาเนี่ยเขาค่อนข้างมี direction ที่แม่นอยู่แล้วในเรื่องของตัวแบรนด์เขาเอง ตัวจิตวิญญาณของตัวสินค้า ความกราฟิกตัวตนของตัวดีไซเนอร์ส่วนหนึ่งที่เขาชอบอะไรที่ค่อนข้างจะ contemporary แล้วก็ชอบอะไรที่อวกาศนิดนึงนะฮะครับ
Display ก็จะมาจากคอนเซปต์เดียวกับคอลเลกชันนะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์ยุคมืด เราก็เหมือนอยากให้เป็นของอะไรแบบ dark dark เป็นแบบมีทราย มีแบบน้ำสีดำ มีแบบ element ที่แบบแสดงถึงความเครียดความอึดอัดความแบบหนักหนักหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้มันเป็น texture ที่แบบมันค่อนข้าง contrast กับกระเป๋าเราที่เป็นกระเป๋าที่เรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอ Flow มาครั้งแรก Develop โดย
ใช
On Next ที่ Vogue มาจนกระทั่งเป็นพรีเมียมและ
่ ถูก ถูก
high-end จนวันนี้
ถูกต้อง
ก็หมายถึงว่าเขาได้เข้ามาในโครงการ VOGUE Who's on Next แล้วเนี่ยทำให้เขารู้จักแบรนด์เขามากขึ้น
ใช่
ทำให้เขามีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้รับและควรจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของโครงการนี้ด้วย
อือฮึ
ที่ออกแบบไว้ก็จะเน้นเรื่องของโครงสร้างนะคะเรื่องของการโปร่งหรือว่าเห็นเส้นเป็นแสงเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาลงตัวเป็นรูปแบบนี้ค่ะซึ่งมีความค่อนข้างที่จะ free form แล้วก็ เหมือนกับคำว่า flow คือทั้งโปร่งแล้วก็ทั้งดูพริ้วไหวแล้วก็ตำแหน่งในการติดตั้งเครื่องประดับก็ค่อนข้างจะดูอิสระมากแล้วก็สำหรับฝนคือมันก็แปลกใหม่ค่ะเป็นการแก้ปัญหาด้วยแล้วก็เป็นการแบบว่าเจอ display ในรูปแบบใหม่
แบบว่าอยากออกไปตอน finale ว่าจะเป็นยังไง
ก็คือ The show must go on ครับผมเราเตรียมตัวมาพร้อมวันนี้ก็คือทุกอย่างต้องดำเนินเดินหน้าต่อไปเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
ตื่นเต้น
หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ